ร้านอัลติเมทนะครับ วันนี้เรามาดูงานชุดหุ้มเบาะแบบโซฟา หนังสีใหม่นะครับ ลูกค้าสั่ง two-tone เป็นหนังสีส้ม แล้วก็ คุมโทนด้วยสีดำนะครับ สีส้มจะคาดกลาง หนังเกรดดีเลย เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลนะครับ มีรับประกัน 2 ปี เดินตะเข็บคู่ ข้างในจะเป็น ใยสังเคราะห์นะครับ หนานุ่ม หนาประมาณเฉลี่ยประมาณนิ้วครึ่งถึง 2 นิ้ว ก็จะสูงขึ้น อย่างรถคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เบาะคนขับเนี่ยปรับขึ้นไม่ได้ ถ้าใครตัวเล็กนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการนั่งได้นะครับตัวนี้ก็จะทำให้สูงขึ้น แล้วก็นิ่มขึ้น นี้เบาะแถว 2 งานตัดตรงรุ่นนะครับพรีเมียมสวยงามข้างหลังจะมีกระเป๋านะครับ นี่ก็จะพับเบาะ เลื่อนได้เหมือนเดิม ทุกอย่างแถว 3 นะครับ Ertiga ก็จะมีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าซึ่ง ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ตัว เบาะพนักพิงกับตัวที่นั่งเขาจะพับแยกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ พับลงไปประมาณนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งตัวพรมปูพื้น 6D ด้วยนะครับ ก็ สวยงาม เรียบร้อย สนใจงานหุ้มเบาะ แบบโซฟาทักได้นะครับ นั่งแล้วนิ่มขึ้นสบายขึ้น สั่งไม่นานครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ติดตั้งละ เพราะว่าเป็นงานตัดตรงรุ่นเราจะไม่ตัดไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ